ครับสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยเราก่อตั้งขึ้นมา เป้าหมายก็คือการส่งเสริม นักการเมืองและโดยเฉพาะอดีตสมาชิกรัฐสภา และสมาชิกรัฐสภาปัจจุบันให้มี โอกาสที่ได้พบปะกันแลกเปลี่ยนกัน ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองและที่สำคัญก็คือการส่งเสริม สมาชิกรัฐสภาไทยที่อยู่ในท้องถิ่นต่างๆที่อาจจะได้รับความเดือดร้อนซึ่งสมาคมเราก็จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือสนับสนุน นะฮะแล้วก็ให้คนที่ยังมีศักยภาพที่จะช่วยบ้านเมืองก็สามารถที่จะมีเวทีในการแสดงออกได้นะเพราะว่ายังสมาชิกรัฐสภา ไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นคนที่มีประสบการณ์ดีมีสมองดี ผ่านผ่านงานต่างๆมา เป็นโอกาสที่จะช่วยเหลือบ้านเมืองได้อย่างดียิ่งแต่ว่าไม่มีโอกาสไม่มีเวทีฉะนั้นสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยเป็นเวทีที่ดีที่สุดที่ให้สมาชิกได้ทั่วประเทศเข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะส่งเสริม บ้านเมืองให้มีประสิทธิภาพให้มีความสงบสุขนะให้สร้างการนักการเมืองรุ่นใหม่ๆให้มีประสิทธิภาพเข้าใจถึงสังคมไทยเข้าใจถึงความมั่นคงของประเทศ เป็นตัวที่สำคัญที่จะทำให้สังคมไทยเรา เจริญเติบโตไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะนี่เป็นจุดสำคัญของสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยซึ่งปัจจุบันเรามีสมาชิก อยู่ทั่วประเทศนะฮะโดยเฉพาะสมาชิกปัจจุบัน จะโดยตำแหน่งนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สมาคมเราขับเคลื่อนไปอย่างดียิ่งโดยเฉพาะท่านประธานรัฐสภาท่านวันมุฮัมมัดโนมาทาก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ซึ่งเราก็จะใช้ห้องประชุมของสมาของสมารัฐสภาไทยไปประชุมอยู่เป็นประจำเพื่อให้สมาชิกเรามีโอกาสเข้าไปเยี่ยมเยียนไปเชื่อเชื่อมโยงกับสมาชิกรัฐสภาไทยปัจจุบันซึ่งเป็นสสและสวอยู่ทุกวันนี้ครับ วันนี้การจัดสัมมนา เราจะเนื่องจากว่าพวกเราเป็นอดีตสมาชิก วุฒิสภา เข้าใจปัญหาของ สังคมรัฐสภา วันนี้เราจึงจัดเรื่องของการเสวนาเพื่อจะให้คนที่สนใจที่จะเข้ามาช่วยบ้านเมืองเข้าใจบทบาทของสวหรือสมาชิก วุฒิสภา ที่ตั้งใจจะเข้าไปทำงานให้เข้าใจว่าบทบาทของสมาชิกนั้นต้องทำอะไรบ้าง นะมีศักมี ภารกิจอะไรที่ต้องทำนะแล้วก็ให้รู้จักกันนะถ้ามีโอกาสที่ก้าวไปสู่เวทีของสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนี่คือเป้าหมายของสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยเราต้องการสร้างคนที่มีคุณค่าสร้างคนที่มีคุณภาพและเข้าใจปัญหาของบ้านเมืองไปสู่ เวที ในเวทีระดับชาติต่อไปนี่เป็นบทบาทที่สำคัญจากนั้นในส่วนของคณะกรรมการสมาคมเราจึงได้เปิดเวทีนี้ขึ้นให้ทุกคนเข้ามารับทราบบทบาทของสมาชิกวุฒิสภาที่จะเข้าไปทำหน้าที่เหล่านี้ให้มีความเข้าใจดีที่สุดนี่เป็นดีจุดสำคัญครับ นะฮะและปัจจุบันที่สำคัญก็สมาคมเราก็ส่งเสริม อดีตสมาชิกรัฐสภาไทยเป็นอย่างยิ่งนะฮะโดยเฉพาะ เราก็เรื่องของการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะ ปัจจุบันเราก็มีการ ประชุมแล้วก็ปรับปรุงนโยบายเรื่องของกองทุนผู้เคยเป็นสมาชิก รัฐสภาไทย ให้กลับมาใช้กองทุนนี้ต่อไปนะฮะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มีการทำงานร่วมกับทางรัฐสภาตลอดเวลาครับ